สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาสอนโกงเกมอีกวิธีหนึ่ง ให้เรากดเข้ามาที่ Google Chrome อันนี้เลย กดเข้าไปแล้ว ในเมื่อเรากดเข้าไปแล้ว ให้เรา กดพิมพ์นี้เลย นี่พิมพ์ตามนี้เลย เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ใต้คลิปเอาไว้ให้ เดี๋ยวนะ
ผมขอฟังเสียงคุณ
เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์อันนี้เอาไว้ใต้คลิปเลย เดี๋ยวขอคัดลอกอันนี้ก่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งคัดลอก เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปเลย ให้เราเลือกเกมที่มันมีคำว่า mod ให้เลือกเกมที่มีคำว่า mod นะครับทุกคน หาเกมที่มันเล่นได้ ให้เลือกเกมที่ mod คำว่า MOD mod แล้วก็ให้เรากดเกมที่เราจะเลือกเลย อันที่ไม่มี mod มันจะไม่โกงให้อ่ะ แล้วให้เรากดคำว่าดาวน์โหลด แต่ว่าถ้ามันไม่ขึ้นคำว่าดาวน์โหลดแบบนี้มันจะให้เลือกเวอร์ชันด้านล่างนะครับทุกคน เนี่ยเวอร์ชัน แล้วก็ให้กดดาวน์โหลดเลย แล้วก็รอตัวเลข เดี๋ยวจะตัดตอนที่ไอ้นั้นเลยตัวเลขมาเสร็จ เอ้า ตัดไม่ได้ ในเมื่อได้แล้วใช่ไหม ให้โหลดเลย ให้กดโหลดเนี่ย ขึ้นว่าดาวน์โหลด แล้วก็ วงเล็บปิด 103.7 MB วงเล็บปิด แบบนี้เลย ให้กดดาวน์โหลดเลย อันนี้โฆษณากดข้ามไปเลย กดอันแรกนะ กดข้าม แล้วก็ในเมื่อมันขึ้นแบบนี้ ให้รอ มันดาวน์โหลดให้เสร็จก่อน รอนะ รอ วิธีการสอนโกงเกมแบบง่ายๆอีกวิธีหนึ่ง ไอวิธีการสอนโกงเกมแบบนั้นอ่ะ มันจะแบบซับซ้อนไปหน่อย แต่นี่ง่ายมาก ในเมื่อโหลดเสร็จแล้วใช่ไหมทุกคน ให้กดเข้าไปที่ลิงก์ที่เราดาวน์โหลดเอาไว้เลย แล้วหลังจากนั้นก็รอมันนะครับทุกคน แล้วก็ให้กดคำว่าติดตั้ง อันที่สองนะติดตั้ง ห้ามกดคำว่ายกเลิกนะ ถ้ากดยกเลิกมันจะไม่โหลดให้เลย รอ เอ้าโหลดไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคทุกคนเมื่อกี้ไปลบเกมมาเครื่องเต็ม โหลดไม่ได้ โอ้ย กดใหม่กดใหม่รอ โอเค เอ้า กดผิด ห้ามกดนอกหน้าจอนะครับทุกคนตอนที่มันดาวน์โหลดถ้ากดนอกหน้าจอตอนดาวน์โหลดนี่ก็คือเรียบร้อยโหลดใหม่ โอ้ อะไรเนี่ย ให้กดเหมือนเดิมเลย ในเมื่อถ้าของทุกคนโหลดได้เนี่ย ของทุกคนโหลดได้เนี่ย ให้ อย่าเพิ่งเข้าไปเล่นก่อน ให้กดออกมาก่อนนะ นี่ให้กดจะโหลดอันแรก ถ้ามันขึ้นแบบนี้ไม่ต้องไปสนใจมัน
นักร้องปริศนาหมายเลข2
เนี่ยคำสีแดงๆไม่ต้องไปสนใจ
หัวเราะทีหลังมันดังกว่านะครับ
นี่กดดาวน์โหลดแล้วก็เหมือนเดิม เดี๋ยวจะตัดไปเหมือนเดิม วู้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 สัน สันหุ่นอนิมันโทนิก Five Nights at Freddy's ภาค9โอ้ภาคใหม่นั่นเอง ถูกสร้างในปี 2021ซึ่งก็ผ่านไปปีหนึ่งแล้ว โอ้เอา โอเค ยังโหลดไม่เสร็จ โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวคลิปหน้าจะสอน โหลดเกม Minecraft หรือไม่ก็โหลดเกม Five Nights at Freddy's AR นี่แหละ Five Nights at AR สิ ใช่ Five Nights at AR ก็เกมนี้ไง ไปเล่นเกมรอกันดีไหมทุกคน เฮ้ย อย่าเพิ่งเข้าเล่นก่อน ไม่งั้นเดี๋ยว F โปรแกรมอัดเอ้ย F อัดคลิปหลุด ไอแอปนี้ ไอ แอปที่มันเป็นรูป เกมเหมือนเกม Minecraft อันนี้เนี่ย ไอสีขาวๆแล้วก็มีบล็อก Minecraft แล้วมันก็จะเขียนคำว่า Minecraft นี่เลยทุกคน จะมาสอนเข้ากัน จะมาสอนเข้าแอปนี้ก่อน เพราะว่าอันนั้นอีกนานกว่าจะโหลดเสร็จ ที่จริงแอปนี้ก็เคยสอนเข้าไปแล้วแหละ เข้ามาแล้วก็กดอันที่หนึ่ง กด ตั้งชื่ออะไรก็ได้ กดตัวทีเฉยๆก็ได้ เอ้ยลืม ให้ชื่อมันยาวก่อน แล้วก็ให้เราเลือกเป็นเวอร์ชั่นอะไรก็ได้ แต่ถ้าทุกคน ได้เวอร์ชัน 1.19 ถ้าเข้าไปเล่นได้ก็ได้อะ แต่ว่าถ้าของทุกคนเข้าไปไม่ได้ เข้าไปเล่นเวอร์ชัน 1.19 ไม่ได้ ก็ให้ เป็นเวอร์ชัน 1.18 เนี่ย 1.8 1.9 ถ้าเล่นไม่ได้ ก็เปลี่ยนเป็นเวอร์ชัน 1.18 แต่ว่า ตอนนี้ไม่รู้ว่าเล่นได้ยังของผม เพราะว่ามันยังเล่นไม่ได้เลย แต่ตอนนี้จะมาลองดู เอ้ย อ๋อ ให้กดสร้างแบบอันนี้นะครับทุกคน แล้วก็กดเปลี่ยนเป็นโหมด อมตะ แล้วก็ให้กดอันแรกเลย ถ้าของทุกคนเข้าไม่ได้เข้าแมปไม่ได้เนี่ย ก็ให้เลือกเป็นเวอร์ชัน 1.18 เครื่องสปอร์ไม่มีวัตชิ่ง อันนี้มัน นี่มัน กล่องของพี่เครื่องสปอร์ซิ่ง IGUI มันจะเป็นปุ่มเดินปุ่มอะไรพวกนี้นะทุกคน นี่โอ้โห เล่นได้แล้วสักทีเล่นได้สักที มีปีกอีไหลท่าด้วย ปีกที่เขาเอาไว้บิน ตรงกล่องโอ้ ใช่เลย มันสามารถถือของที่มือขวาได้ ลองถือดาบดู ดาบไม่เอาดาบทองเอาดาบเพชร สองดาบ ไม่รู้ว่าจะเหมือนในคอมไหม ใส่ไม่ได้ทุกคน เอาดาบ ใส่ปีกอีไหลท่า แล้วก็ให้ จะหา พุ เดี๋ยวขอไปดูก่อนว่าไอ้นั่นเสร็จหรือยัง โอเค ให้กดเหมือนเดิมเลยทุกคน ในเมื่อโหลดเสร็จแล้วก็ทำเหมือนเดิม ทุกอย่าง พื้นที่เติมทำยังไง จะลบแอปโกงก็ไม่ได้ เอ้ยไม่ใช่สิ จะลบเกมก็ไม่ได้ โอเค ได้ของทุกคนเต็ม เฮยรีบไปลบเกมที่ไม่เล่นเลย คลิปนี้ยาวมาก ไอ้นี่เคยสอนเข้าแบบไมค์ครับแบบไอ้นั่นน่ะ ก็ได้ลบแข้งไปแล้วเกือบทุกเครื่อง รู้ว่าจะมาทำ อันน่ะ เอตุลากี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  ตุลากีโอ้โน โอ้โน โอ้โน โอ้โนตุลากีตุลากีตุลากี โอ้โนตุลากีโอ้โนตุลากีโอ้โน ในเมื่อมันโหลดเสร็จแล้วใช่ไหมทุกคน ให้อย่าเพิ่งเข้าไปเล่นก่อน ให้กดออกมานะคะทุกคน กดออกมา ใช่กดออกมา กดออกมาแล้วก็เข้าเกมได้เลย ในเมื่อทุกคนเข้าเกมแล้ว มันจะขึ้นด้านล่างมาใช่ไหมทุกคน ขึ้นด้านล่างว่า an1.com โอเค มันโปรให้แล้วนะครับทุกคน แล้วก็ให้กดเข้าไปแล้วก็ให้กด มันจะมีอยู่2 3 3แบบ แบบแรกคือ แบบแรก เป็นแบบ ซื้อของในเกมแล้วมันเงินมันจะเพิ่ม แล้วก็แบบที่สอง คือมันจะให้เงินเยอะๆมาเลยแล้วก็แบบที่สามมันจะให้เงินแบบ infinity เงินไม่จำกัด โอเค แต่เกมนี้แบบโกงแบบนี้เคยโหลดมาแล้วนะก็ก่อนเราก็เล่นไปแล้วด้วย โอ้ ไม่นะแอปอัดคลิปหายเหรอ อ้าวไม่หาย ก็คือเล่นไปแล้วนะครับทุกคนแบบเนี้ยมันเป็นแบบ แบบพอซื้อของอะไรมันก็จะแบบเงินเพิ่ม เพชรด้วย รวย แบบนี้เขาเรียกว่ารวย เอา เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนขอตัดคลิปก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง ชื่อจริงไม่แน่ อาจจะถูกตำรวจจับได้ ขอตัดคลิป ไปตอนที่ใส่ซื่อ ก่อน โอ คือ แล้ว ทุก ยิง สอน อะไรแล้วหนึ่ง เอ้ยไม่ใช่สอน เล่นเกม Final Fantasy AR ลืมไปล้างเครื่อง ก็เลยไม่มี นี่ให้ทุกคนกด ไอ้ที่มันมีลูกศรเงิน10 บาทเนี่ย กดแล้วจะได้เงิน20 บาท กด10 บาทเลยนะครับทุกคน มันบอกว่ามีเงินแต่ในเกมก็มีเงินในการขุดเหมือง มีเพชร เงินตุลกี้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  โอเค นี่ก็คือถ้าใครเล่นไปแล้ว มันจะเข้าอีกรอบแล้วมันก็จะมาแบบนี้เลยนะทุกคน โอเค เดี๋ยวจะมาให้ดูอันนี้ก็แล้วกัน เนี่ยที่มันเป็น แบงค์อะแบงค์เงินอะที่มันเป็นเงิน ที่เป็นสีเขียวๆนะเขาเรียกว่าแบงค์ ให้กดเข้ามาที่ ให้กดเข้ามาที่ซื้อ อันนี้เลย แล้วให้กด 2,000 กด 2,000 แล้วให้ดูหน่วยเงินสีเขียวดีๆ จากเมื่อกี้ 419,000ใช่ไหมทุกคน มันกลายเป็น 420,000ดูด้านบนขวามือให้ดีๆทุกคน มันเพิ่มไปเรื่อยๆเลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน นะครับทุกคน เว้ย เอ้ย แลกเกมแลกเกมแลก